Harley Davidson Sportster สี่สิบแปด นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด วิ่งน้อยมาก สองพันสี่ร้อย ไมล์เท่านั้นนะครับ มากับสีหายากนะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรอบๆคันรถไมล์น้อยมาก กุญแจ สอง ดอกมีมาครบสภาพสวยๆนะครับ ยางได้เป็นมิชลินหน้าหลังนะ ท่อแต่ง Screaming Eagle นะครับ มาฟังกันตอนท้ายนะ ตัวรถเดิมๆเนียนๆนะครับ กรองอากาศ Screaming Eagle มีมาเรียบร้อย ให้ดูสภาพรถใกล้ๆกันเลย สวยงามมากนะครับคันนี้ ล้อได้เป็นล้อแม็กนะครับ แกนโช้คใหญ่ขึ้น ขับขี่ดีขึ้นนะ ไฟสวยงามนะครับ ตัวรถฝั่งนี้ปั๊มเบรกดิสเบรกไม่มีสึกเลยนะ วิ่งน้อยนะครับ สองพันสี่ร้อย ไมล์ เครื่องไม่มีลอกนะครับ แคร้งไม่มีพองนะ สภาพสวยๆ ที่ยึดป้ายทะเบียนย้ายมาไว้ด้านข้างเรียบร้อย ไฟท้ายพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เบาะไม่ขาด สีถังนะครับ สี Hard Candy Custom Cancun Blue นะครับ เป็นสีพิเศษนะ แล้วดูเกล็ดเมทัลลิก สวยงามมากๆนะครับ ไม่มีรอยเลย วิ่งน้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไมล์เท่านั้นนะครับ ปี สิบเจ็ด ไมล์นี้หายากมากนะ แฮนด์ยกมีมาแล้ว ถังยกมีมาให้นะครับ เท่ๆเลย มาขอฟังเสียงเครื่องหน่อยครับ ตัวรถสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ เราตั้งไว้ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดกำลังมองหา สี่สิบแปด อยู่นะ คันนี้ไมล์น้อย สองพันสี่ร้อย ไมล์นะครับ มากับสีฟ้าหายากมากๆนะ สภาพตัวจริงกริบๆเลย ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปแล้วแล้วครับ ขอบคุณมากครับ